5 ราศีนะครับชีวิตดีดีเพราะมีคนอิจฉานะครับต้องบอกเลยนะครับว่าใครที่เกิดใน 5 ราศีนี้นะครับช่วงนี้นะฮะคุณจะมีคนอิจฉาคุณจะมีคนใส่ร้ายใส่ความแต่ต้องบอกว่าถ้ามีกรณีนี้เกิดขึ้นให้คุณรู้เลยครับว่าดวงชะตาคุณกำลังรุ่งกำลังพุ่งกำลังแรงเพราะฉะนั้นครับแชร์ฮะกดแชร์เลยไปให้คนที่อิจฉาตาร้อนคุณคนที่ใส่ร้ายคุณคนที่ให้ความคุณต้องการจะกดคุณให้ต่ำแชร์ให้เขารู้เลยว่าคุณคือคนราศีนี้ยิ่งอิจฉาฉันยิ่งใส่ร้ายยิ่งกดฉันลงต่ำฉันชีวิตยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆก่อนอื่นเลยครับพิมพ์คำว่าสาธุน้อมรับคำทำนายนะครับหรือสมหวังได้คำทำนายนะฮะเริ่มต้นคลิปด้วยจิตที่เป็นกุศลด้วยการพิมพ์การพูดการคิดที่ดีนะครับสิ่งดีย่อมตามมาอย่างแน่นอนครับท่านใดที่อยากจะหาของสวยๆงามๆเครื่องประดับหรือของมงคลติดตัวนะครับผมขอแนะนำกำไลkritconfirmของผมเลยนะครับผมอัญเชิญนะฮะพระคาถาทั้งหมด11 บทซึ่งเป็นหัวใจพระคาถานะครับสลักลงไปในนี้นะฮะพร้อมทั้งอักขระ12 ราศีดูดีหรูหราสวยงามนะครับยังเป็นกำลังใจให้ท่านผ่านพ้นอุปสรรคในชีวิตอย่างแน่นอนนะครับท่านใดที่ต้องการจะบูชานะครับนี่ครับง่ายๆเลยนะกดที่ส่งข้อความได้เลยนะครับกดเลยนะฮะส่งข้อความมาเลยนะฮะหรือว่านะครับพิมพ์คำว่าสนใจในคอมเมนต์ตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปหาท่านอย่างแน่นอนครับ5 ราศีชีวิตดีเพราะมีคนอิจฉานะครับต้องบอกว่าถ้าท่านเกิดใน5ราศีนี้นะฮะท่านเองจะรู้ได้เลยว่ามีคนเนี่ยนะฮะอิจฉาท่านนะครับมีคนเนี่ยคอยเลื่อยแข้งเลื่อยขาท่านคอยใส่ไขใส่ความแต่งเรื่องแต่งราวให้ท่านดูตกต่ำให้ท่านดูต้อยต่ำให้ท่านดูเป็นคนไม่ดีทั้งที่มันไม่เป็นความจริงบางทีก็เอามุมมุมหนึ่งนะฮะขึ้นมาแต่งเรื่องแต่งราวใส่ร้ายเรากับญาติพี่น้องนะฮะเพื่อนร่วมงานเรื่องเงินบ้างอะไรเยอะแยะความลงความรักอะไรมั่วไปหมดนะฮะติฉินนินทามันได้ทุกเรื่องเพราะความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับเขาอิจฉาคุณอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะแต่ต้องบอกครับว่าถ้าคุณเกิดในราศีเมษกรกฎตุลกุมและก็มีนย้ำอีกครั้งนะฮะเมษกรกฎตุลกุมแล้วก็มีนถ้าตอนนี้มีคนมาใส่ร้ายใส่ความคุณใส่ร้ายคุณว่าคุณไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้หรือสร้างเรื่องนะฮะต่างๆให้คุณวุ่นวายเนี่ยให้คุณแตกแยกคนอื่นขอให้คุณรู้ไว้เลยครับว่าชีวิตเขากำลังตกต่ำชีวิตเขากำลังแย่ครับแต่เขาหลอกตัวเองฮะแล้วเขาหลอกผู้อื่นเขาสร้างภาพกลบเกลื่อนครับจริงๆชีวิตเขาแย่มากครับเขามีปัญหาครับแล้วเขาป่วยทางจิตด้วยแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับมันเป็นเรื่องที่แปลกมากดวงชะตาคุณตอนนี้มันเหมือนลูกบอลยิ่งตียิ่งเด้งของยิ่งตียิ่งดังระฆังยิ่งตียิ่งดังเพราะฉะนั้นนะครับบอกเขาเลยฮะและแชร์ให้เขารู้เลยว่าคุณเกิดราศีเมษกรกฎตุลกุมและมีนชีวิตคุณจะดีดีจะดีมากๆเพราะมีคนอย่างเงี้ยอิจฉาลักษณะในทางของโหรเนี่ยเขาจะบอกว่าร้ายก่อนดีในภายหลังหรือมีคนอิจฉาแล้วได้ดีมันเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นครับในดวงชะตาของท่านที่เกิดใน5ราศีนี้เนี่ยนะครับถ้าเขาอิจฉาบอกเขาเลยอิจฉามากๆอิจฉาให้มากขึ้นเอาให้ดิ้นตายไปเล อิจฉาจนตาร้อนวัวควายตายล้มไปเลย อย่างนั้นไปเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะทำอะไรคุณไม่ได้ แล้วยิ่งอิจฉาชีวิตคุณยิ่งดี สังเกตดูสิชีวิตคุณยิ่งดี และเขาเองก็จะยิ่งแย่เขาเองตอนนี้ก็มันเริ่มป่วยมันเริ่มมีปัญหาในชีวิตจ้องจับผิดคนอื่น แต่บอกได้เลยครับทำอะไรคุณไม่ได้ เพราะฉะนั้นครับราศีเมษกรกฎตุลกุมมีนท่านคือ 5 ราศีที่ชีวิตดี เพราะมีคนอิจฉาคอนเฟิร์มครับ